สมมติถ้าผมตั้งรหัสผมก็จะบอกว่า the password is okay
ฮะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย เอาละครับแฮกพอได้เลยนะ
ไม่แต่ก็แบบเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ย
ท่าทางจะแฮกง่ายอั๋น-อัครพรรฒและพอลเดอะบอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ณวันนี้ใครที่ดูอยู่ผ่านเพจของเทโรดิจิตอลคุณตอบคำถามเข้ามาได้ด้วย เพราะว่าระหว่างที่ดาราตอบอยู่นะครับ และถ้าคุณตอบได้คุณเอารางวัลไปเลย เดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลผู้โชคดีนะครับ ให้กับผู้ที่ตอบเข้ามานะครับ เอาละครับ เราจะพูดถึง Password แน่นอนนะครับ Password จากอีเมลโซเชียลมีเดียต่างๆ นี่ต้องตั้งรหัสใช่ไหมและการยืนยันตน สอง ชั้นเท่านั้นจะทำให้คุณรอดปลอดภัยจากภัยการถูกแฮ็กซึ่งปัจจุบันนี้เยอะจริงๆ มีคำเตือนเลยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเวลากระเป๋าเงินหาย ส่วนใหญ่แล้วเงินในบัญชีธนาคารจะหายไปด้วย เพราะในกระเป๋าส่วนใหญ่จะมีบัตร เอ ที เอ็ม และบัตรประชาชน มิจฉาชีพพอได้กระเป๋าเงินปั๊บนะเขาจะเสียบบัตร เอ ที เอ็ม เข้าเครื่องก่อน และเขาจะหยิบเอาบัตรประชาชนเนี่ยมาลองกดนี่แหละวันเดือนปีเกิดต้องเปลี่ยนวิธีการตั้งนะครับคำถามวันนี้บริษัท NordPass ซึ่งเขาตั้งอยู่ที่ปานามานะครับเขาเป็นบริษัทระดับโลกที่เขาพัฒนาแอปช่วยเก็บรหัสผ่าน Beartai IQ ข้อที่สามถามว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับซึ่งเราต้องใช้ข้อมูล สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังไม่มีการสรุปนะรหัสผ่านหรือ Password ที่คนทั่วโลกนิยมใช้มากที่สุด จากการสรุปของบริษัท NordPass เนี่ยคือ Password อะไรครับ ระหว่างข้อ A หนึ่ง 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 โอ้โห หกหลักแล้วมั้ง ข้อ B หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อ C QWERTY อ้าวทำไมต้องเป็นคำว่า QWERTY คีย์บอร์ดไง
ใช่ครับ
นี่แหละเรียงกันเลย QWERTY แล้วก็ข้อ D password is password
ถ้าเกิดเป็นพอนะ
อ่า
อือฮึ
พอคงใช้แบบหนึ่ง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 
เออคิดเหมือนพี่เพราะว่าหนึ่งถึงหกอ่ะ
อ่า อ่า
มันดู มันดูง่ายจนคนอาจจะไม่ตั้ง
ง่ายเกินปะ
อ่า
ให้มันเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
อ่า
เพราะทุกวันนี้อั๋นก็ตั้งแบบเนี้ย
อ่า
แต่ไม่ใช่เลขหนึ่ง
<laughs> ตอบว่า
ผมว่า A ครับ
A
หนึ่งหกตัว
หนึ่ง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 หกตัว
ครับผม
ไปกันต่อที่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 